สวัสดีครับทุกคน ที่แรกเล่นไปเกินครึ่งแล้วลืมอัดคลิป
Enemy hit.
โอ้โห อะไรดีดีนะมันไม่ยิงเมื่อกี้ออกไปกดอัด ร่วง คุยกับร่างมะม่วงเฮ้ย ไหนอะมีอีกไหมอะ เฮ้ยนี่ไงอะไรเนี่ย
Taking hit.
โอ้ปืน ดีดอะไรขนาดนั้น มีคนไหม เราซื้อของหน่อยแล้วกันนะ ไม่ซื้อเล่นไม่ได้นะ ดูจากอาวุธเรา ไม่น่าสู้ <laughs> ไม่น่าสู้ใครไหว มีปืนที่แต่งมา ไม่มีนะคิดว่า ถ้าในเล่นก็บอกนี้ไปก่อนได้ ขอแบบเปลี่ยนระยะไปชิด ไปให้ดีกว่า ตอนนี้กำลังเล่นให้มันอัพอยู่
Loadout airdrop incoming.
มีอะไรซื้อได้อีก ไม่มี มีแล้ว โอเค พร้อมบวก พร้อมลุย ให้ดรอปลงไหนอะขวา ไกลไหมไม่ไกล ไปดูได้ มีคนลงปะ มีคนไหมอะมีคน ไอมีไหมเนี่ยโคตรมาแรงไงทุกคนใน TikTok เห็นปะได้ดูกันไหม ไอมีม อะไรนะมีม ที่เป็นอาชีพอะแต่ละอาชีพมาใส่คำคม พี่หลงพี่อะไรนะ รูปหล่อที่เธอโปรดอาตมาไปกำลัง ไปสวดอะไรสักอย่าง <laughs> โคตรหยาบเลยอะ ไม่เอาดีกว่าเฮ้ยเอาสไนดีกว่าเนี่ย เปลี่ยนเป็นสไนของตัวเองดีกว่าอยู่ไหน
Head to the target.
เฮ้ย
Enemy hit.
มาดิน้อง
Target eliminated. Mega kill.
มีอะไรพี่เก็บมั่ง ไม่มีอะไรอีกอะเก็บละ
Toxic grenade in play. Head to the target.
ไหนอะสไนนี่ไงสไนแต่งมาเองดีกว่า ดีกว่าแน่ ไม่ต้องซื้อ เล่นไหนต่อดี
Sean on the beat.
ไม่มีที่ไปอีกแล้ว เข้าวงตรงนี้มี เข้ามาเช็คดู แถวนี้ เช็คแถวนี้ดูก็ต้องมีปกติแถวนี้บวกกันดีนะ
This is a good spot. Head over here.
ไม่มีเหรอเงียบเลยเหรอ ตอนนี้เขาเล่นตึงกัน เล่นตึงกันสุดๆเลยอะตอนนี้ มีคนขยับเมื่อกี้ได้ยินเสียงเท้า
Enemy hit.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปืนยังไม่อัพไอ้นี่ ยังไม่ได้อัพแมกกาซีน ผมไม่เลย
Unstoppable!
ไม่ต่างอะไรจากปืนเริ่มต้นเลยจริง บอกแล้วได้ยินเสียงอยู่ ไม่น่าใช่ เรียบร้อยร่วง เกาะหมดพอดี
Wicked sick!
สวย มีอะไรอีกปะมีคนไหม ไม่มีนะ มีซื้อของ มีของซื้อซื้อ เกาะม่วงละ เจอผม มีอีกไหม มาให้หมด30 นัดผมว่าไม่พอว่ะ ปืนไหนมันจะไปลั่นสู้ไอ้ P90 โกงจัด แต่ระยะไกลก็พอสู้ได้นะระยะไกล ไม่เอาไม่มีใครสู้ได้แล้ว ก็มันก็แล้วแต่คนชอบเล่นนะเนาะ บางคนก็ชอบเล่นปืนอื่นบางคนก็ชอบลูกซองอะไรไป งี้มั้ง
Chan on the beat.
ชอบไม่เหมือนกัน วงมันไปไหนเนี่ย ไปฝั่งตรงข้ามไหม ลองดูลองดู วิ่งกลับมาก็ได้ เกาะจะเต็มอยู่แล้ว ได้ยังเกาะทองอ่ะ มีเห็นไหม
Chan on the beat.
เราไม่น่าใช่ อู้เดือดจัด นี่ตรงไหน เดือดแท้ไม่เห็นเฮ้ยเห็นเจอแล้วเจอ ขอเทียบหน่อยแล้วกันนะ
Enemy hit.
ร่วงหนึ่ง
Godlike.
อุ้ย อุ้ย
Zone has been redefined.
ร่วงสอง
Double kill.
มาดิ
Godlike.
มีอีกไหม ปั๊มยาแบบ
Using a bandage.
เหมือนจะมีแค่นี้เหรอไม่น่าใช่ นั่นไง
Godlike.
หมดยังนี่เหรอ3 คนเหรอ ไม่หมดแล้วมั้ง ไม่มีอะไรให้ เก็บของแล้วกันนะงั้นอ่ะ
Taking hit!
เอ้ยนั่นไงมาใหม่แล้ว อะไรของกู ตอนไหน
Head to the target.
เข้าฉาก ยิงไม่คมเลยวะ
Enemy hit. Godlike.
ล่วงเลย ล่วงไปดิ มีคนไปล่าคนดีกว่า เราวงมาแล้วนะไม่เป็นไร ตรงนี้เห็นปะ ไม่เห็นตรงไหนปะ ในอุโมงค์แน่เลย ว้ายร้อย ชั่วโมงเต็ม ลงไปข้างล่างเหรอ เร็วจังวะเป็นไงอ่ะ นี่เหรอ
Sean on the beat.
เร็วขนาดนั้นเลย ในอุโมงค์แน่เลย ใต้สะพานครับ อ๋อ
The safe zone is shifting.
เมาส์สะบัด ได้ยินเสียงเท้าเลยเมื่อกี้ ข้างหน้า บวกแล้ว ขอแจมหน่อย
Enemy hit.
โอ้
Godlike.
อะไรวะ ยังไงสัญลักษณ์มันบอกอยู่
Double kill. Godlike.
Sean on the beat.
เราก็ซัดไปเลย นี่ไหม หมดแล้วเนาะ เฮ้ยชี้ขึ้นเกาะทองแล้วสบายใจแล้ว ข้าง ขวามือ แต่น่าจะข้างบนปะ ใช่ไหม เอ้า ฟังผิดได้ไงวะ ไม่น่าผิด อะไรของกูเนี่ย ใครขำปะเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยข้อมือแทบจะหักอยู่เนี่ย ไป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 วิ่งวิ่งจำเอาวิ่งจำเอาวิ่งจำเอา นู่นนู่นนู่นหลัง
Enemy hit.
ล่วงไปดิ จะรัดพี่เหรอน้อง เร็วไป100 ปี เกาะหายดิ มาดิ ล่วงไป
Using a bandage.
อุ้ยวงแรงวงแรง
The safe zone has been redefined.
นี่เข้าตึกทัน จะได้วะ
Godlike. Loadout airdrop incoming. Double kill. Godlike.
ไม่มีที่กำบังเล่นยากอะเนี่ย
Triple kill. Godlike.
เข้าในตึก มันเข้าเล่นในตึกกันอะเล่นยากนะเฮ้ยมี เนียนกิฟ โอ้ยลงไปแล้ว โอ้ย ทนาย โอ้อะไรเนี่ย ยิงอะไรของกูเนี่ยขอร้อง ยัดน็อกก่อนนะ
Target eliminated.
ขอบ thank you นัดสุดท้ายทันพอดี อยู่ไหนวะมันยิงออกมา ตรงนั้นเหรอ ต้องหามุมเล่น
Toxic grenade in play.
พิษไปสโมกพิษ ควันพิษอะ ไม่ค่อยได้ใช้เลยอะ นี่มาดิ เล่นตรงนี้น่าจะได้อยู่นะ ไปไหนแล้วเข้าในตึกแล้วมั้ง ไม่อยากเดินมั่วไงมันท้ายเกมแล้ว ตายฟรีเอา
The safe zone is shifting.
เอ้านั่นไง มองไม่เห็นได้ไงวะ
Godlike.
ควันพิษ ไปครับเข้าวงกันเถอะ นี่ หาที่เล่นกัน ไปเข้าไปซื้อไอ้นี่โดน ตามหาคน
UAV support called in.
Heavy support ซ้ายมือเรามีตัวหนึ่ง นั่นไงเจอแล้ววิ่ง
Enemy hit.
รู้เยอะซะด้วย
Toxic grenade in play.
หลบใต้ต้นไม้เหรอ ไหนอะในตึก ใช่ในตึกเหรอ
The safe zone has been redefined.
อ๋อนี่ข้างหน้า ไป
Godlike. Godlike.
เรามัน นักเสือกอยู่แล้ว ตัวหลังเรายังไม่ตายนะ เอ้ยนั่นไงวิ่งมาแล้วข้างหน้า ไปไหนแล้วอ่ะ
The safe zone is shifting.
เข้านี่ก่อน ไหนอะ อยู่ไหนอะ มีใครเห็นไหม ไหนวะ หาแป๊บ ไม่มีจริงเหรอ ไปไหนอะ เอ้าไปไหนวะ ข้างนอก
Enemy here. Target eliminated. Godlike.
จบแล้วเหรอ เอ้า โอ้ยังไม่จบลืมดูคน Thank you ครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้า